งอเอือเงือ หอเอือเหือ มอเอือเมื่อ อเอือเอื้อ ฉอเอือเฉือ ยอเอือเยื่อ จอเอือเจือ
ดากะมาตา ไปทะเล ยาดาว่า มี โลมา ในทะเล มาตา ว่าโลมา มีสีฟ้า หน้าตาน่ารัก ยาดา ว่าโลมา ไม่มี ใบหู โลมาไม่มีขา
ต่อไปบวกเลขนะครับ
ครับ
บวกเลขนะครับ
ครับ
ถ้าบวกเลขกี่หลักเอาสามหลักนะ
ครับ
โอเค อ่ะเอาข้อนี้ก่อน สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยสี่
สามร้อยสี่ก็สามร้อย สี่บวกกับ
บวกกับบวกกับ
สามร้อยเท่าไหร่
สาม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ให้ตรงกันนะครับ
ครับ
มันจะได้บวกได้จำง่าย
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ
เอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด อ่าแล้วกับเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับบวกกันใช่ไหมบวกกันใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป
ครับ ครับ
หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย สี่บวก
หนึ่ง
ให้เท่ากับ
ห้า
ห้าโอเค ต่อไปหลักสิบหลักสิบคือเลขอะไร
คือเลข คือเลขศูนย์
เลขอะไร บวกกับ
เจ็ด
เจ็ดอ่าหลักสิบเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับ
เจ็ด
เจ็ดดึงลงมาให้ตรง
ครับ
ต่อไปหลักอะไร